สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เมืองหลวงของอาณาจักรเสินหวู่ทั้งยิ่งใหญ่และงดงามสมดั่งชื่อ ในตอนที่เจียงอี้เดินทางมาถึงนั้น เขาอยู่ในสภาวะเหนื่อยล้าและหิวโหยจึงทำให้ไม่ได้สนใจวิวทิวทัศน์มากนักแต่ในตอนนี้เขากำลังนั่งอยู่ในรถม้ากับซูรั่วเสวียและสามารถชื่นชมทัศนียภาพได้อย่างถนัดตา พื้นถนนกว้างขวางไม่แออัดบ้านช่องเรียงรายอย่างเป็นระเบียบมีแม้กระทั่งต้นหลิวที่ทอดยาวออกไปตามท้องถนนและโชยกลิ่นหอมออกมาอยู่เนืองๆเรียกได้ว่าสภาพแวดล้อมในตอนนี้ช่างสมบูรณ์แบบยิ่งนักรองเจ้าสำนักฉีเกลี้ยกล่อมซูรั่วเสวียได้สำเร็จพวกเขาทั้งหมดนั่งอยู่บนรถม้าซึ่งกำลังมุ่งตรงไปยังพระราชวังที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือแต่เป็นเพราะว่ามันคือที่พำนักขององค์รัชทายาททำให้ต้องใช้เส้นทางที่ต่างออกไป รถม้าที่ถูกจัดโดยผู้อาวุโสเหิงถูกตกแต่งอย่างหรูหราและสะดวกสบาย ภายในนั้นยังมีชาและผลไม้เลิศรสคอยให้บริการ น่าเสียดายที่ไม่มีสุราและเนื้อสัตว์ทำให้เจียงอี้ละความสนใจจากมันอย่างรวดเร็วจากนั้นเขาก็เบนสายตาไปที่ซูรั่วเสวียซึ่งกำลังมีสีหน้าที่ไม่ดีนัก เมื่อเห็นดังนั้นเขาก็เอ่ยถามด้วยความสงสัย ซูรั่วเสวียนี่ก็แค่การไปเข้าร่วมงานเลี้ยงธรรมดาธรรมดาไม่ใช่หรือทำไมเจ้าถึงดูวิตกขนาดนั้น ดวงตาของซูรั่วเสวียกระตุกเล็กน้อย นางเงยหน้าขึ้นและหันมองไปนอกหน้าต่าง นางยังคงนิ่งเงียบอยู่ชั่วครู่ราวกับกำลังครุ่นคิดเรื่องสำคัญบางอย่างก่อนที่จะเอ่ยปากเจียงอี้เมื่อไปถึงที่พำนักขององค์รัชทายาทแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่นั่นเจ้าจะต้องอดทนไว้นะไม่ว่ายังไงเจ้าก็ยังเป็นชาวเสินหวู่ หากเจ้าเผลอไปยั่วยุผู้มีอิทธิพลที่อยู่ภายในนั้นมันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเจ้า เจียงอี้หัวเราะและกล่าวออกมาอย่างไม่ใส่ใจ ไม่ต้องห่วงตราบใดที่พวกมันไม่ยั่วยุข้าก่อน ข้าก็จะไม่ยุ่งกับพวกมัน ซูรั่วเสวียเค้นเสียงด้วยความไม่พอใจและเบือนหน้าหนีแต่ถึงอย่างนั้นดวงตาของนางก็ยังเผยให้เห็นความกังวล โรงเตี๊ยมมังกรซ่อนเร้นตั้งอยู่ใจกลางของเมืองหลวงและอยู่ไม่ไกลจากที่พำนักขององค์รัชทายาทมากนักใช้เวลาเดินทางเพียง1 ชั่วโมงบนรถม้าในที่สุดก็ได้มาถึงที่ด้านหน้าพระราชวังหลังงามแห่งหนึ่ง เมื่อเจียงอี้ก้าวเท้าลงมาเขาก็เงยหน้ามองกำแพงวังที่สูงตระหง่านซึ่งถูกตกแต่งด้วยรูปปั้นสิงโตขนาดยักษ์ประตูทางเข้ามีขนาดใหญ่โตและถูกชโลมด้วยสีแดงแม้แต่เจียงอี้ก็ไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความชื่นชม หากภายนอกยังถูกตกแต่งจนน่าเกรงขามขนาดนี้ แล้วภายในนั้นจะหรูหราขนาดไหน ผู้อาวุโสเหิงรีบจัดแจงสิ่งต่างๆให้เรียบร้อยและบอกให้คนติดตามไปแจ้งต่อคนขององค์รัชทายาทว่าพวกเขาเดินทางมาถึงแล้วไม่นานนักผู้บัญชาการที่สวมชุดเกราะสีเหลืองของกองทัพหลวงก็เดินออกมาและกล่าวทักทายพร้อมกับประสานมือพวกท่านคงจะเป็นแม่นางซูและนายน้อยเจียงเมื่อเห็นว่าทั้งสองพยักหน้าผู้บัญชาการผู้นั้นก็รีบนำพวกเขาเข้าไปด้านในตลอดทั้งทางเดินเจียงอี้ก็สำรวจทิวทัศน์รอบๆด้วยความสนใจมีทั้งศาลากลางน้ำสวนหย่อมที่มีบ่อน้ำเล็กๆอยู่ภายใน สมแล้วที่เป็นถึงที่พำนักขององค์รัชทายาทผู้สูงส่งแต่ตรงข้ามกับซูรั่วเสวียที่ดูเงียบขรึมยิ่งกว่าเดิมแม้ว่าจะถูกผ้าคลุมหน้าปกปิดใบหน้าอันงดงามไว้แต่ดวงตาของนางก็เผยให้เห็นความเย็นชาและไม่แม้แต่จะมองทิวทัศน์รอบข้างด้านหลังของพวกเขาเป็นสาวใช้สองคนที่คอยเดินตามหลังจากที่ผ่านไป15 นาทีในที่สุดพวกเขาก็มาถึงพระราชวังจากนั้นผู้บัญชาการคนดังกล่าวก็ผายมือเป็นลักษณะเชื้อเชิญและเป่าประกาศแม่นางซูและนายน้อยเจียงเดินทางมาถึงแล้วสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนหันมามองสายตาส่วนใหญ่เป็นประกายเมื่อมองมายังร่างของซูหรัวเสวียแต่ก็มีไม่น้อยที่แสดงความงุนงงออกมาเมื่อพวกเขามองมาที่เจียงอี้ช่างเป็นพระราชวังที่โอ่อ่าหรูหราเสียจริงหลังจากที่เจียงอี้ก้าวเท้าเข้ามาในพระราชวังเขาก็อ้าปากค้างด้วยความตกตะลึงเมื่อลองวัดด้วยสายตาแล้วเขาก็พบว่าสถานที่แห่งนี้มีรัศมีกว้างถึง700 เมตรหันไปทางซุ้มประตูขนาดใหญ่มีเวทีสีทองม่วงตั้งอยู่ผู้ที่กำลังนั่งอยู่ด้านหลังของเวทีคือเด็กหนุ่มผู้ซึ่งสวมสูทอย่างเป็นทางการทั้งสองด้านของเวทีมีโต๊ะยาวสีทองตั้งเรียงกันอยู่พร้อมกับผู้คนจำนวนมากที่กำลังสนทนากันอย่างออกรสด้วยการกวาดตามองเพียงครั้งเดียวก็สามารถเห็นได้ว่ามีไม่น้อยกว่า100 คนนอกจากนี้ยังมีประตูขนาดเล็กอยู่ห่างออกไปไม่ไกลซึ่งมีไว้ให้คนรับใช้เดินเข้าออกบนโต๊ะถูกวางเรียงรายไว้ด้วยอาหารอันเลิศรสและมีบริกรคอยให้บริการพื้นของพระราชวังถูกปูด้วยพรมสีขาวทางด้านของผนังก็ถูกตกแต่งด้วยอัญมณีที่ส่องแสงระยิบระยับในแต่ละมุมของพระราชวังมีไม้จันวางอยู่ซึ่งทำหน้าที่ส่งกลิ่นหอมและทำให้แขกในงานเกิดความผ่อนคลายนั่นคือองค์รัชทายาทสายตาของเจียงอี้ถูกดึงดูดโดยชายที่สวมชุดอย่างเป็นทางการเขาต้องยอมรับว่าชายผู้นี้มีภาพลักษณ์ที่น่าประทับใจยิ่งนักเมื่อก่อนในตอนที่เจียงอี้ยังเป็นเด็กความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาก็คือการได้พบเจ้าเมืองจีเทียน แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตนี้จะได้พบกับองค์รัชทายาทของอาณาจักรเสินหวูตัวเป็นๆแต่แน่นอนว่าทัศนคติของเขาในตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วไม่นานนักเจียงอี้ก็ถอนสายตากลับมาและกวาดมองแขกทุกคนที่อยู่ในงานซึ่งทำให้เขาพบใบหน้าที่คุ้นเคยมากมายบนโต๊ะสีทองที่อยู่ด้านซ้ายมีคนที่เขารู้จักอยู่ เช่นจังสุงอูจี้ จ้านอูซวง เฉียนว่านก้วนและเหล่าคุณชายที่มีสถานะที่ไม่ธรรมดา หากให้เดาพวกเขาคงจะเป็นคุณชายใหญ่จากตระกูลหลง ตระกูลอิงหรือไม่ก็ตระกูลไท่สื่อ มิฉะนั้นพวกเขาคงไม่มีคุณสมบัติที่จะได้นั่งอยู่ในแถวแรก นอกจากพวกเขาแล้วเจียงอี้ก็ยังเห็นอิงชาหลงเซี่ยงและคนอื่นๆซึ่งกำลังนั่งอยู่ในแถวที่สอง แต่เมื่อเขาเหลือบไปเห็นจางสุงอูจี้ที่เผยรอยยิ้มจางๆออกมา เขาก็รู้สึกถึงลางร้ายบางอย่าง ในตอนนั้นเององค์รัชทายาทก็มองตรงมาที่เขาด้วยสายตาอันเย็นชาแม้ว่าจะเป็นเพียงเสี้ยววิแต่เจียงอี้ก็สัมผัสได้ถึงจิตสังหารจากดวงตาคู่นั้น บนที่นั่งลำดับที่สองเป็นหญิงสาวผู้งดงามซึ่งสวมชุดสามสีและมีมงกุฎหยกอยู่บนศีรษะนางมีความงามที่อยู่ในระดับเดียวกับซูรั่วเสวียอีกทั้งยังมีกลิ่นไอที่สูงส่ง ดูเหมือนว่านางน่าจะเป็นองค์หญิงสักองค์ของอาณาจักรเสินหวู่ ในที่นั่งลำดับต่อมาคือหยุนเฟยเสินอิง อาหนีและบรรดาคนที่เคยเห็นค่าตา พวกเขาคือเหล่านายน้อยและคุณหนูของเมืองหลวงสินะ ช่างมีรัศมีที่ไม่ธรรมดากันเสียจริง เจียงอี้กล่าวกับตัวเองในใจแต่เขาก็ต้องประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อไม่เห็นร่างของสุยเชี่ยนโหรว ไม่ใช่ว่าเฉียนว่านก้วนบอกว่านางอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้หรอกหรือ หรือว่านางผู้หญิงบ้าคนนั้นจะกลับไปยังเกาะดาวตกแล้ว 555 ในขณะที่เจียงอี้กำลังพึมพำกับตัวเองอยู่นั้น องค์รัชทายาทผู้ซึ่งลุกขึ้นจากที่นั่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้กำลังเดินมาต้อนรับพวกเขาเป็นการส่วนตัว แต่ดวงตาของเขาก็จับจ้องอยู่ที่ซูรั่วเสวียเท่านั้นรั่วเสวียกว่าเจ้าจะยอมมาได้อู่หุยต้องส่งคำเชิญไปถึงเจ้าตั้ง3 ครั้งและยังต้องรบกวนรองเจ้าสำนักฉี หรือว่าเจ้ากำลังดูถูกเราอยู่ ม่านตาของเจียงอี้หดแคบลงแม้แต่ทางจ้านอู่ซวงเฉียนว่านก้วนและคนอื่นๆเองก็ประหลาดใจไม่แพ้กัน ซี่อู่หุยเรียกขานซูรั่วเสวียอย่างสนิทสนม หรือว่าพวกเขาจะรู้จักกันอยู่ก่อนแล้วแต่ซูรั่วเสวียอยู่ในสำนักจิตอสูรตลอด มันจะเป็นไปได้ยังไงที่นางรู้จักซี่อู่หุยที่อยู่ในสำนักมังกรเวหา นางพยักหน้าเล็กน้อยและตอบเสียงเบา ฝ่าบาทรั่วเสวี่ยเพียงแค่เหนื่อยล้าจากการเดินทางและรู้สึกไม่สบายเล็กน้อย ข้าไม่ได้มีความคิดเป็นอื่น เจียงอี้และคนอื่นๆตกตะลึงอีกครั้งเมื่อถูกเรียกขานอย่างใกล้ชิดเช่นนี้ ไม่เพียงสุรเสวียจะไม่มีปฏิกิริยาอะไร แต่นางยังเอ่ยตอบอย่างเป็นธรรมชาติ ฮ่าฮ่าเช่นนั้นก็เป็นความผิดของเราเอง ต้องขออภัยด้วยในเมื่อเจ้ามาแล้วทำไมไม่นั่งก่อนละ เซี่ยอู่หุยมีหน้าตาที่หล่อเหลาและมีท่าทีที่สง่างามสมกับเป็นเชื้อพระวงศ์ หลังจากที่เขาพูดคุยกับซูรั่วเสวียเล็กน้อย เขาก็หันไปมองแขกคนอื่นและกล่าว ข้าเชื่อว่าคงไม่ใช่ทุกท่านที่รู้เรื่องนี้ใช่หรือไม่แม่นางรั่วเสวียแท้จริงแล้วเป็นถึงองค์หญิงเก้าแห่งอาณาจักรต้าเซียและยังเป็นคู่มั่นของเรา ซี่อู่หุย เมื่อราวๆ1 ปีครึ่งที่ผ่านมาเสด็จพ่อของข้าและองค์ราชาแห่งอาณาจักรต้าเซียได้ตกลงจัดพิธีมั่นขึ้นมา และวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรากับองค์หญิงรั่วเสวียได้มาเจอกัน จริงหรือเนี่ย ทันใดนั้นเองความโกลาหลก็ปะทุขึ้นภายในห้องโถงในเวลานี้หัวใจของเจียงอี้ราวกับถูกฟ้าผ่า ร่างของเขาสั่นสะท้านพร้อมทั้งสีหน้าที่ซีดขาวราวกับหิมะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ